สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้จำนวนเลขมาก่อนและจำนวนเลขมาข้างหลังนะคะ เช่น เก้า อะไรมาก่อนเลขเก้าคะนักเรียน แปด ใช่แล้วค่ะ แปดแล้ว เก้า หลังเลขเก้าคือเลขอะไรคะ สิบนะคะ อ้าว เจ็ด หน้าเลขเจ็ดคือเลขอะไรคะ หก หลังเลขเจ็ดคือเลขอะไรคะ แปดนะคะ สิบสาม เอ๊ะ หน้าเลขสิบสามคือเลขอะไรนะ สิบสอง หลังเลขสิบสามคือเลขอะไรนะ สิบสี่ ใช่แล้วค่ะ ต่อไปเลขสี่ เอ๊ะ หน้าเลขสี่คือเลขอะไรคะเด็กๆ เลขสาม หลังเลขสี่เลขอะไรเอ่ย ห้านะคะ ถูกต้องแล้วนะคะ สิบ หน้าเลขสิบคือเลขอะไรนะ เก้า หลังเลขสิบคือเลขอะไรเอ่ย สิบเอ็ด ถูกต้องแล้วนะคะ อ่า ทีนี้เด็กๆมาเติมเองเลยนะคะ เลขหก หน้าเลขหกคือเลขอะไรนะคะ ห้า ถูกต้องแล้วค่ะ หลังเลขหกคือเลขอะไรนะ เจ็ด ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไป สิบสอง เด็กๆทำเองเลยนะคะ สิบเอ็ด ถูกต้องแล้วนะคะ หลังสิบสอง หลังเลขสิบสอง คือเลขอะไรคะ สิบสาม เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปเลขแปด เด็กๆทำเลยนะคะ เติมเลยนะคะ เลขอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะเลขเจ็ดค่ะ หลังเลขแปดคือเลขอะไรคะเด็กๆ เก้าใช่แล้วค่ะ ต่อไปเลขห้า เอ๊ะหน้าเลขห้าเลขอะไรคะ เลขสี่นะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หน้าเลขหลังเลขหลังเลขห้าเลขอะไรคะเด็กๆ เลขหกนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ หนึ่ง เอ๊ะหน้าเลขหนึ่งเนี่ยมีเลขอะไรนะ มีใครตอบได้ไหมคะ เลขศูนย์นะคะ ต่อไปหลังเลขหนึ่งเลขอะไรคะ เลขสองนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ เก่งมากค่ะ เป็นไงคะ คุณครูสอนจำนวนเลขหน้าและจำนวนเลขหลัง เด็กๆไปหัดลองทำมาดูนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ได้ไหม